กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับท่านสมาชิก สภาผู้แทนราษฎรทุกท่านนะครับ ผมมีเรื่องจะเรียนในเบื้องต้นเนี่ยสี่ข้อนะครับผมจะพยายามพูดให้ให้สั้นๆนะครับเพราะว่า เราคงจะต้องมีการ ลงมติกันตั้งเจ็ดสิบครั้งนะฮะซึ่งก็มากที่สุดในประวัติการ นะฮะในประสบการณ์ของตัวผมเองนะครับเอาเรื่องแรกก่อนครับกราบเรียนท่านประธานครับ สภาผู้แทนราษฎร สองสมัย นะครับ สมัยที่แล้ว ภายใต้รัฐบาลคสช.กันแล้วกันนะฮะพูดง่ายๆนะครับ ก็ได้ตระหนักถึงปัญหาประมง ท่านทั้งหลาย ซึ่งส่วนหนึ่งอยู่ในห้องนี้ก็โหวต ยูนานิมัสนะครับว่าต้องไปศึกษาและต้องแก้ ก็ได้ทำงานกันนะครับผมก็ได้ช่วยอยู่ด้วย แล้วก็ทำจนเสร็จ ปรากฏว่า เมื่อเปลี่ยนรัฐบาลเนี่ย การจัดตั้งรัฐบาลมันช้านะครับ มันก็เกิดช่องว่างก็ไม่สามารถจะนำการศึกษานั้นมา ออกเป็นกฎหมายได้เลยนะ พอขึ้นรัฐบาลใหม่นะครับ ผู้แทนราษฎร ในห้องเนี้ยนะครับ ไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเลือกตั้งครั้งหนึ่งเนี่ย ก็มักจะมีคนใหม่เข้ามาสามสิบก็ลงมติอย่างนี้อีกนะครับเป็นเอกฉันท์ ว่าต้องศึกษา นะครับ ผมก็เอาไปศึกษานะครับกับคณะกรรมาธิการก็ได้ผลมาคล้ายเคียงกับการศึกษาครั้งแรก นะครับ จากนั้น สภาก็บอกว่าแก้ ตามที่ศึกษามาเนี่ยนะครับ พวกผมก็ แก้นะครับ ก็เสร็จภายในแปดเดือนนะฮะก็มารอรับรางวัลจากท่านประธานเพราะไปดูแล้วนะครับนี่เป็นประวัติศาสตร์ของการแก้ เกือบทั้งฉบับนะครับแล้วใช้เวลาเพียงแปดเดือน ถามว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้นะครับคำตอบเนี่ยท่านน่ะที่อยู่ข้างล่างจะตอบได้ดีที่สุดเพราะท่านตระหนักถึงปัญหานะครับตอนนี้ผมจะเริ่มแบบนี้ฮะว่า ก่อนที่เราจะนั่งทำงานกันเนี่ยนะครับเราก็มานั่งคิดนะครับ ว่า มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็คิดออกเจ็ดข้อ นะครับซึ่งเจ็ดข้อนี้ผมจะเรียกว่าเป็นจิตสำนึกของพวกเราก่อนที่จะทำงานนะ ข้อแรกนะครับ ทุกคนในกรรมาธิการรู้ดีว่า มีความพยายามที่จะ แทรกแซงจากต่างประเทศ ตลอดเวลาไม่เคยหยุด ไม่เคยหยุดแม้กระทั่งเมื่อวานนี้นะครับซึ่งเราไม่ยอม ข้อสองนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ย ต้องเอ่ยชื่อกันนะฮะช่วยไม่ได้นะฮะรัฐบาลคสชเนี่ยยอมทำแรงกดทำตามแรงกดดันของต่างประเทศด้วยเหตุผลของท่าน อันนี้เราก็รู้ นะครับ ที่ต้องรู้อย่างนี้เราจะได้รู้ว่าเรามีอิสระสักแค่ไหน ข้อสามนะครับ การยอม ทำตามแรงกดดันที่ว่ามีผลทำให้ใช้มาตรา สี่สิบสี่ ถึงสองครั้ง นะครับเพื่อสร้างพรดประมงขึ้นมา ซึ่ง ไม่มีหรอกครับพรด นะฮะของกฎหมายเดียวจะถูกเปลี่ยนแปลงถึงสองครั้งนะครับ ข้อสี่นะครับ เราตั้งใจที่จะสร้างกฎหมายประมงใหม่ ให้เป็นกฎหมายที่อยู่ในมาตรฐานของสากลนะครับ เราได้พบว่ากฎหมายฉบับเดิมนั้นมันรุนแรงเกินกว่าเหตุนะครับมันสร้างความทุกข์ยากให้กับชาวประมงกระทบกับเศรษฐกิจกระเทือนกับความมั่นคงทางอาหารนะครับถึงขั้นประเทศไทยต้องนำข้าวปลามารับประทานซึ่งเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ นะครับผมเกิดมาจนวันนี้แปดสิบปีนะ ก็เพิ่งเจอแบบนี้นะครับครั้งแรก ข้อห้านะครับ สืบเนื่องจากพรด สองฉบับภายในหกเดือนเนี้ย นะครับตั้งใจที่จะออกมาใช้บังคับ วงเล็บขู่เข็นนะครับอย่างรุนแรง ก็ตามมาด้วย กฎหมายลูกนับร้อยฉบับครับ เป็นร้อยฉบับเขาเรียกว่าออกกันประจำเดือนมั้งนะครับตลอด นะครับและไอ้กฎหมายลูกที่ว่าเนี่ยนะครับบางทีก็ใช้ดีบางทีก็ใช้เลวว่างั้นเถอะนะครับ เป็นช่องทางของคอร์รัปชันด้วย เป็นช่องทางของการข่มเหงรังแกชาวประมงด้วย ข้อหกนะครับ ในขณะที่เราร่างเนี่ยเราก็รู้อยู่อยู่ตลอดเวลาว่า องค์การระหว่างประเทศ หรือประเทศนะครับ เหล่านั้นนะที่ผมพูดไปแล้วเนี่ยยังพยายามยังไม่หยุดยั้งที่จะแทรกแซงเรา ข้อเจ็ด นะครับ เราพบความไม่เท่าเทียมนะครับในหมู่ประเทศรอบๆเราเอ่ยชื่อได้นะครับเพราะไม่ได้เสียหายไม่ว่าจะเป็นพม่าไม่ว่าเขมรไม่ว่าจะเป็นเวียดนามเขาไม่กระทบเพราะเขาไม่แคร์ นะครับเรากระทบเพราะเราแคร์นะครับเราใจอ่อนนะครับ การที่เขาไม่แคร์เนี่ยท่านรู้ไหมอะไรเกิดขึ้นฮะ เขาก็ยังทำการประมงเหมือนเดิม แต่จับแล้วเนี่ยนะเขาไม่ได้ส่งออกฮะเขาแอบส่ง ในวงเล็บนะแอบส่งเข้ามาในประเทศไทย ส่งเข้ามามากจนกระทั่งราคา สัตว์น้ำในประเทศไทย ราคาตก นะครับรวมความแล้วเราเป็นเด็กดีนะครับแต่ได้รับผลร้ายสุดท้ายนะครับ เราพบว่าเรื่องนี้ต้องรีบแก้ไขนะฮะถ้าไม่รีบแก้ไขนี่หายนะแน่นอน นะนี่คือสติที่เราตั้งไว้นะครับเจ็ดข้อทีนี้เมื่อเราได้สติแล้วนะครับเราก็มาคิดว่าโอเคนะครับ ปรัชญาหรือหลักคิดของเราเนี่ยนะครับจะเอาไง เราก็พบว่า มันมีเจ็ดอย่างที่เราจะทุกคนจะต้องยืนนะครับ ข้อแรกนะครับกฎหมายประมงฉบับใหม่นี้ต้องเป็นกฎหมายของประเทศไทย นะครับของประเทศไทยนะ ข้อสองนะครับบริบทการประมง ภายใต้กฎหมายนี้หรือกฎหมายนี้จะสะท้อนบริบทการประมง แบบไทยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีเครื่องมือระดับเศรษฐกิจนะครับข้อสามนะครับ บทลงโทษชาวประมง จะต้องเหมาะสม นะครับกับความเสียหายนะครับ จะต้องไม่มองชาวประมงเป็นอาชญากรเพราะไม่ใช่มันเป็นแต่เพียงอาชีพของเขาเท่านั้นซึ่งเขาอาจจะทำผิดพลาดไม่ว่าตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ ข้อสี่นะครับ เราต้องการจะเปิดโอกาสให้ชาวประมงขนาดเล็กได้เจริญเติบใหญ่ขึ้นไป นะครับไม่ใช่ดักดานว่าชาวประมงขนาดเล็กก็อยู่แค่นี้เวลาก็มีแค่นี้พื้นที่ก็มีแค่นี้ มันก็เหมือนกับ เอส เอ็ม อี นี่เป็นวิธีคิดนะฮะที่สอดคล้องกับระบบ เอส เอ็ม อี คือสร้างชาวประมงขนาดเล็กให้เติบโตใหญ่ขึ้น นะครับข้อหกนะครับ มันมีกฎหมายหลายฉบับที่มาเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกฎหมายแรงงานกฎหมาย ของเอ่อการเดินเรือเจ้าท่านะครับหรือกฎหมายอะไรเยอะแยะ แต่ละกฎหมายเนี่ยเขามีหลักเขามีข้อคิดของเขา แต่ว่ารัฐบาลชุดนั้นนะครับเอากฎหมายทั้งหลายทั้งแหล่นะครับยัดเข้าไปอยู่ในประมงอันเดียว มันก็ทำให้เกิดความยุ่งยาก นะครับข้อเจ็ดข้อสุดท้ายนะครับก็คือว่า กฎหมายฉบับนี้นะครับกฎหมายประมงเนี่ยเป็นกฎหมายในลักษณะของการ ปกป้องคุ้มครอง อนุรักษ์ทรัพยากรให้มีอยู่ชั่วลูกชั่วหลานเป็นกฎหมายที่อำนวยความสะดวกนะครับให้เกิดกับคนทำมาหากิน นะครับไม่ใช่กฎหมายที่สร้างมาเพื่อติดตามจับผิดนะครับลงโทษนะครับมันเป็นอย่างนั้นไม่ได้นะครับ นี่คือคือหลักคิดของเรานะฮะ ด้วยหลักคิดนี้นะครับ เกิดมาเป็นเอกสารวันนี้ที่อยู่กับท่านเนี่ย นะครับ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญนะฮะสิบสามข้อ ผมคาดเอาเองว่าในสิบสามข้อเนี่ยจะมีสักไม่เกินสองข้อนะฮะที่จำเป็นจะต้องดีเบตกันในห้องประชุมนี้ ข้อแรกนะครับ ก็คือเราจะนิยาม คำว่าทะเลชายฝั่งเสียใหม่นะครับ เอ่อ เมื่อก่อนเนี่ยนะครับ ทะเลชายฝั่งเนี่ย เรา ยืดซะยาวเลย นะครับ ด้วยเหตุผลทางวิชาการกับเหตุผลทางข้อเท็จจริงทางด้านภูมิศาสตร์เนี่ย เรายอมลดลงมานะครับทำให้ชาวประมงเนี่ยมีพื้นที่ทำการประมงมากขึ้นแต่การลดลงมาที่ว่านี้นะจะต้องอยู่ในพื้นฐานของทางวิชาการ นะครับข้อสองอย่างที่ผมได้เรียนแล้วนะครับ มันมีกฎหมายที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับประมงโดยตรงแต่มันจะต้องนำมาใช้นะเช่นกฎหมายแรงงาน กฎหมายแรงงานได้สร้างใหม่ขึ้นมาแล้ว แล้วก็สามารถมาสนับสนุนการทำงานของประมงได้ก็ปล่อยไปอย่างนั้นไม่นำกฎหมายแรงงานเข้ามาถามว่าทำไมนะครับสมมุติมีชาวประมงคนหนึ่งทำความผิด กับ คนงานคนหนึ่งทำความผิดในโรงงานนะครับปรากฏว่าชาวประมง ที่ทำผิดในเรือในทะเลนี่นะ กฎหมายแรง เพราะถือว่าไปทำลายทรัพยากร ก็เอาความแรงของชาวประมงคนเดียวเนี่ยนะซึ่งเป็นแรงงานเนี่ย ไปลงโทษแรงงาน ในโรงงานนะฮะ ซึ่งเขาไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจาก มาจากบ้านเอาข้าวมาบ้างไม่เอาข้าวมาบ้างมานั่งทำงาน นะครับทำเสร็จก็กลับบ้านแต่บังเอิญไปผิดอะไรก็ไม่รู้ ดันเอาไปโทษเหมือนประดิษฐ์ว่าอยู่ในเรือแล้วไปทำความผิดในทะเลไอ้อย่างนี้มันไม่ได้นะฮะมันมันคนละบรรยากาศคนละสถานที่นะครับ อีกอันหนึ่งข้อสามนะฮะเราก็ อยากให้คณะกรรมการนโยบายประมงแห่งชาติเนี่ยทำงานได้เต็มที่ นะครับไม่ใช่แต่งตั้งไปจากพรรคพวก เราก็เพิ่มจำนวนให้เพิ่มเวลาให้นะครับแล้วก็ ให้สร้างบริบทให้เลือกคนที่มีความรู้จริงๆนะครับไม่ใช่ระบบอุปถัมภ์นะครับข้อสี่นะครับคือว่า เราผมได้เรียนแล้วนะฮะเราอยากให้ชาวประมงขนาดเล็กเนี่ยได้ออกไปไกลๆ เพราะนั้นเราก็พยายามให้พื้นที่เขาให้เวลาเขาเพราะฉะนั้นต่อไปนี้นะครับประมงพื้นบ้านจะสามารถออกไปไกลกว่าเดิมได้นะฮะส่วนไกลแค่ไหนเดี๋ยวมาดูกันในรายละเอียด ข้อหกนะครับเรื่องการดัดแปลงเครื่องมือ เรือประมงเนี่ยนะครับไม่ต้องไปดัดแปลงมันแล้วครับอย่างเก่งก็คือให้วิ่งเร็วขึ้นหรือเร็วลงแต่ไอ้เครื่องมือซึ่งเป็นตัวจับสัตว์น้ำเนี่ยนะครับมันจะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลง นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็นของฤดูกาลไม่ว่าจะเป็นชนิดของปลาแล้วอยู่ๆนะครับของเดิม การดัดแปลงเครื่องมือก็ทำไม่ได้ นะฮะอยู่ยังไงก็ให้มันอยู่อย่างนั้นเสื้อผ้าพวกท่านทั้งหลายยังเปลี่ยนไปตามฤดูกาลเปลี่ยนไปตามแฟชั่นถ้ามีกฎหมายฉบับหนึ่งออกมาว่าให้ท่านนุ่งผ้าซิ่นตลอดตั้งแต่เกิดจนตายท่านประถูกป่ะ แต่มีในกฎหมายฉบับนี้นะครับกฎหมายเดิมนะนะครับ ข้อเจ็ดนะครับ เรื่องสัตว์น้ำวัยอ่อน ฝรั่งเนี่ยมันกินนะครับปลาแซลมอนปลาเทราปลาฮาลิบัตตัวเบ้อเร่อ คนไทยมัน มีกินกะปิน้ำปลานะครับจากเคยเพราะฉะนั้นการเอา definition ของปลาฝรั่งมาใช้ในบ้านเราเนี่ยมันไม่ได้ และไอ้ปลาเล็กๆในบ้านเราเนี่ยที่เรากินกันมาตลอดนี่นะครับที่ผมพูดเมื่อกี้เนี่ย อายุมันก็สั้น ไม่จับมันมันก็ตาย เพราะนั้นก็ต้องเชื่อนะฮะทางวิชาการเขาว่าไอ้ตัวเนี้ยนะครับมันอายุสั้นไอ้ตัวเนี้ยมันอายุยาวไอ้ตัวเนี้ยนะครับ มันตัวใหญ่ไอ้ตัวเนี้ยมันตัวเล็กเราก็เขียนออกมาตามนั้นนะฮะไม่ใช่ว่า เห็นอะไรตัวเล็กกูห้ามด่าเอ้ยอย่างนี้ไม่ได้นะครับอันนี้เราแก้นะครับข้อต่อไปนะฮะ อันนี้ก็ มีการสงวนคำแปลนะครับแล้วก็มี เยอะๆอยู่ข้างหน้าเนี่ยนะครับ เรื่อง ช่องตาอวนขนาดเล็กนะครับแต่เดิมนะเขาห้ามนะครับ สิบสองไมล์ก็ไม่ให้หมดคราวนี้ก็บอกว่าอ้าวให้ แต่ให้ภายใต้เงื่อนไขพิเศษนะเช่นเงื่อนไขทางวิชาการ นะครับแล้วก็ เงื่อนไขในเรื่องของไฟหรือพูดง่ายๆก็คือว่าสิบสองไมล์เอาอวนเล็กออกไปไฟห้ามใช้เด็ดขาด ยกเว้นในทางวิชาการ นะครับซึ่งที่มาร้องๆอยู่เนี่ยผมคิดว่าใครไปยุไม่รู้นะฮะคงจะเข้าใจผิดข้อเก้านะครับ การแจ้งเข้าออกท่าเทียบเรือ ไปเขียนกฎหมายท่าน เขียนกฎหมายเนี่ยตั้งใจดีแต่ไม่มีประสบการณ์นะฮะ ก็พยายามติดตามเรือ นะครับที่เขาเรียกว่า vessel monitoring system เพราะนั้นเรือไปไหนเนี่ยเราจะรู้หมดเหมือนรถยนต์ไปไหนเราจะรู้หมดนะครับก็ไปใช้กับเรือเพื่อที่จะควบคุมว่าเรือไปอยู่ที่ไหนไปจับปลาอะไรนะฮะไปลุกล้ำดินแดนหรือเปล่าปรากฏว่าเอามาใช้นะครับ เช่นเขา เขาเข้าเรือมาเนี่ยนะฮะมาจอดบ้านพ่อ นะครับพรุ่งนี้ เอาเรือลงเอาเอาอาหารเอาปลาลงแล้วจะไปบ้านแม่ห่างกันร้อยเมตรมันก็เปลี่ยนสถานที่หรือเรือนี่นะฮะจะต้องไปเติมน้ำมันก็ต้องเปลี่ยนสถานที่หรือเรือจะต้องไปซ่อมก็เปลี่ยนสถานที่เขาก็ไม่แจ้งเอาเป็นความผิดอีกท่าน นะครับเอามันจะถูกเหรอ นะครับมันต้องเข้าใจเจตนารมณ์นะครับ ท่านทนฟังอีกนิดนะอีก สามสี่ ข้อนะครับข้อต่อไปนะครับข้อสิบ เรือประมงไทยเนี่ยมันลำเล็กนะครับ สามสิบสี่สิบ ตันไปจับไกลๆเมื่อใดก็ตามเนี่ยจับปลาได้เยอะเต็มลำแล้วนะครับ แต่คนเนี่ยยังมีกำลังหรือมีน้ำมันที่จะทำอยู่ต่อเขาก็ไม่อยากเข้าฝั่งเขาก็ฝากเรือเพื่อนเขาอะนะเข้าฝั่ง ไปเชื่อฝรั่งมัน นั่นนี่นี่มันนะฮะผมก็ไม่อยากจะให้เกียรติอะนะครับบอกไม่ได้ฝากเฟิกอะไรไม่ได้ทั้งนั้น เราเปลี่ยนนะบอกฝากได้แต่ต้องขออนุญาตนะ พูดกันมาตั้งแต่ต้นนะว่าคุณเป็นเรือประมงด้วยรับฝากด้วยรับฝากจากใครมายังไงที่ไหนนะครับไม่ใช่ห้ามหมดนะครับ ข้อสิบเอ็ดนะครับ ความผิดร้ายแรงนะฮะที่เรียกว่า ไอ ยู ยู นะฮะ ต้องแยกครับว่านอกน่านน้ำไทยกับในน้ำไทยเนี่ยในน่านน้ำไทยเนี่ยเป็นยังไงนอกนั้นนอกน่านน้ำไทยทะเลหลวงเนี่ยนะครับมันเป็นของหลวงก็ว่าไปอย่าง นะแล้วคุณก็อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องได้แต่ในน่านน้ำไทยเนี่ยมันของพวกผมนะ จะผิดจะถูกก็พวกผมนะเพราะนั้นจะเอาโทษนะข้างนอกมาใช้ในประเทศไทยไม่ได้จะเอาโทษในประเทศบ้านคุณมาใช้กับประเทศไทยไม่ได้ เรือเขานะครับเรือในยุโรป พันตันสองพันตัน จับปลาได้พันตันนะครับ เพราะนั้นโทษก็ต้องแรงถูกไหมฮะ เรือไทยสามสิบตันจับปลาได้แค่ร้อยตันมันจะเป็นโทษเท่ากันได้ยังไงนะครับท่านทราบไหมฮะเรือประมงไทยบางลำถูกปรับแค่พันล้านท่าน ท่านว่าพันล้านเนี่ยนะฮะมันเงินเล็กๆเหรอ อาชีพบ้าบออะไรครับปรับเขาพันล้านไอ้ก็แก่นะครับ ข้อต่อไปนะครับคือว่า โทษเนี่ยนะครับมันต้องลดหลั่น ใช่ไหมฮะ ผิดเล็กผิดน้อยไม่มีเจตนาอะไรไม่ใช่ ดะนะฮะลงโทษเท่ากันหมดอันนี้เราก็เปลี่ยนนะครับ เอ่อเรื่องการชดเชยนะฮะผมจะยกตัวอย่างท่าน ออกระเบียบ บังคับให้เรือประมงติดที่เรียกว่า เอ็ม เอส วาย นะครับตัวละ สองถึงสี่หมื่น สตางค์ก็ไม่ให้เขา ไปบังคับชาติอื่นชาติอื่นเขาบอกยินดีติดเอาตังค์มาดิหรือไม่ก็เอาของมาประเทศไทยไม่พูดสักคำท่านติด อย่างนี้ใช้ไม่ได้ นะครับ เวลาเราไปบังคับนะฮะเกษตรกรอ่ะให้มีหรือไม่มีอะไรยังไงเนี่ยรัฐบาลช่วยตลอดนะท่านแล้วทำไมฮะเป็นชาวประมงเนี่ยถึง ถึงถูกบังคับแล้วไม่ได้รับการเยียวยาหรือช่วยเหลือจากรัฐบาลเลย ฝนตกน้ำแรงแมลงลงรัฐบาลช่วยเรือประมงล่มอะทำไมไม่ช่วย นะหรือชาวประมงไม่ใช่เกษตรกร หรือไอ้กรมประมงเนี่ยนะฮะมันไม่ได้อยู่กับกระทรวงเกษตรถ้าไม่อยากให้อยู่ก็แยกกระทรวงมาเลยเพราะนั้นอันนี้เอามาเขียนใหม่นะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับอันนี้เป็นของใหม่เอี่ยมนะฮะก็คือว่า อย่างที่ผมเกริ่นมาแต่ ต้นนะครับว่า รอบๆบ้านเราเขาไม่สนใจเขาก็จับจับจับของเขานะผิดถูกกูไม่รู้จับอะ แล้วก็แอบลักลอบเข้ามาในบ้านเราหรือก็เข้ามาอย่างถูกกฎหมายเข้ามาเต็มที่นะราคาปลามันก็ลดลงนะชาวประมงไทยก็เดือดร้อน นะครับดีไม่ดีจับมาอย่างผิดๆนะฮะชาวประมงไทยก็ซวยนะฮะเอาผิดเข้าไปด้วยเพราะฉะนั้นต่อไปนี้นะครับเราจะ ในโอกาสอันเหมาะสมเราจะควบคุมการนำเข้านะครับพวกวัตถุดิบเหล่านี้ นะ ไม่งั้น รัฐก็ต้องใช้เงินเยอะแยะนะครับในการ ไปตรวจถ้าไม่ตรวจก็ส่งออกไม่ได้ นะครับ หรืออย่างกรณีปลาหมอคางดำท่าน จนบัดนี้นะครับ ยังไปฟ้องร้องใคร ให้รับผิดชอบทางด้านแพ่งไม่ได้เลยรัฐบาลต้องออกตังค์หมดทุกอย่างไอ้อย่างนี้ไม่ได้นะผมอยู่กรมป่าไม้กรมอุทยานอะไรมาก่อนนะครับใครไปสร้างที่ไหนเฮงซวยเราไปลื้อไปเก็บตังค์เจ้าของเลยแต่ประมงทำไม่ได้ เราก็แก้เสียนะฮะให้เสมอกับกับคนอื่นๆเขานะครับ ฝรั่ง ชี้นำเราบางเรื่องก็ดีนะฮะคือให้ใช้ วิชาการนะฮะในการกำหนดว่า จะให้เรือไปกี่เดือนจะให้จับเท่าไหร่จับชนิดอะไร แต่ว่าระบบวิชาการของเราเนี่ยยังไม่แม่นพอและยังไม่ได้รับการสนับสนุนพอเราก็เขียนไว้ในนี้นะว่าต่อไปเนี้ยเรื่องนี้จะต้อง จะต้องพัฒนานะฮะ ครับนี่เป็นเป็นเป็น เอ่ออะไรล่ะเป็นหลักที่เราคิดนะครับสุดท้าย นะฮะสุดท้ายนะครับ ก็ซึ่งก็สำคัญมากนะครับก็คือว่า คณะกรรมาธิการเนี่ยนะครับได้ตั้งข้อสังเกตอะไรไว้นะ คำว่าข้อสังเกตที่ว่าเนี่ยก็อยากเรียนทุกท่านว่า ก็คล้ายๆกับพวกผมอะนะฮะแก่แล้วนะครับ ก็อยากทิ้ง คำแนะนำนะฮะอยากฝากของไว้ในอนาคตเพราะในปัจจุบันมันทำไม่ได้นะฮะ ซึ่งจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดเนี่ย แปดข้อนะครับ ข้อแรก นะครับซึ่งมีโอกาสที่จะเข้ามาในสภาอย่างเร็ว การกฎหมายประมงนอกน่านน้ำกับกฎหมายในน่านน้ำนะครับจะต้องแยกจากกัน เวลานี้ที่เราเสียเปรียบอยู่เพราะเราเอากฎหมายสองตัวนี้นะครับ มาใช้เป็นกฎหมายเดียวกัน เมื่อเกิดเรื่อง ไอ ยู ยู ขึ้น ไต้หวันเป็นประเทศแรกนะครับที่เขาไป ร่างกฎหมายประมงนอกน่านน้ำ แล้วเขาก็บอก อี ยู ว่าถ้าคุณจะยุ่งกับผมอ่ะก็ยุ่งเฉพาะกับกฎกฎหมายประมงนอกน่านน้ำนะ ในน่านน้ำเนี่ยนะครับ มันประเทศผมนะครับ นะฮะ ไทยจะต้องทำอย่างนั้นนะฮะนี่ก็เรียนฝากท่านไว้นะฮะตอนนี้ตอนนี้เริ่มร่างแล้วนะครับข้อสองนะครับ ซึ่งประเดี๋ยวก็อาจจะมีการพูดเรื่องนี้นะฮะเพราะมีการขอสงวนคำแปรยติเรื่องการกระจายอำนาจ จะต้องค่อยๆกระจายอำนาจออกไปนะครับ อย่างช้าๆอย่างมั่นคงอย่างมีระบบนะซึ่งจะต้องมีการแก้กฎหมายหลายฉบับไม่ใช่กฎหมายประมงอย่างเดียวนะครับ ข้อสามนะครับ กฎระเบียบอะไรทั้งหลายแหล่ที่ออกมาแล้วไปกระทบกับชาวประมงถึงขั้นที่เขาจะต้องเสียเงินเสียทอง รัฐจะ take it for granted นะสั่งไปนะครับแล้วไม่เยียวยาให้เขา ไม่ได้นะฮะอันนี้จะเขียนยังไงผมก็ไม่รู้นะครับ ข้อต่อไปนะครับก็คือว่า สินค้าสัตว์น้ำที่เข้ามาทั้งถูกและไม่ถูกกฎหมายนะครับ จะต้องมีกฎหมายมีระเบียบอะไรนะครับในการตรวจตราไม่อย่างนั้นนะครับประเทศไทยก็เป็นที่ดัมนะของสิ่งเหล่านี้เข้ามานะแล้วเราก็จะต้องมามารับผิดชอบ ข้อหกนะครับก็อันนี้ความจริงในทางในทางปฏิบัตินะก็เน้นกับกรมประมงไปแล้วก็คือว่าในเมื่อ เราจะต้องใช้วิชาการนะมากำหนด กฎเกณฑ์ ซึ่งเขาใช้ก็ เอ็ม เอส วาย นะฮะ Maximum Sustainable Yield ก็คือการใช้ประโยชน์สูงสุดเท่าที่ ทรัพยากรมันจะให้ได้ แต่ระบบเนี้ยนะครับก็ยังกระท่อนกระแท่นเพราะเป็นของใหม่เพราะฉะนั้นรัฐบาลจะต้องให้ความช่วยเหลือให้ระบบเนี้ยมัน มันมั่นคงมันแม่นยำนะครับและเป็นเชื่อเป็นที่เชื่อถือของชาวประมง ข้อเจ็ดนะฮะ ก็จะคล้ายๆกับที่ผมเรียนเมื่อสักครู่นี้นะฮะว่า ในเมื่อก็อยู่กระทรวงเดียวกันนะครับ ในเมื่อการเกษตรก็คือการประมงการประมงก็คือการเกษตรนะเพราะฉะนั้น อะไรที่เกษตรได้นะประมงก็ จะต้องได้เหมือนกันและสุดท้ายนะครับอันนี้จะเจาะจงไปยัง ขออนุญาตละลาบละล้วงท่านประธานนะไปถึงท่านถึงจังหวัดท่านประธานที่หน่อย คือประเทศไทยควรจะหันมาสนับสนุนอุตสาหกรรมต่อเรือและการซ่อมเรือนะฮะ ซึ่งดูเหมือน ในประเทศไทยจังหวัดปัตตานีเนี่ยนะครับจะค่อนข้างเข้มแข็ง ปัจจุบันเนี่ยท่านเรือประมงไทยที่อยู่ในประเทศไทยไม่ได้ออกไปข้างนอกนะครับแต่เสียแล้วซ่อมไม่ได้เพราะประเทศเขาซ่อมไม่เป็น เอาเข้ามาในประเทศไทยก็ไม่ได้เพราะมันเป็นเรือต่างประเทศเพราะฉะนั้นก็ต้องไปแก้ระเบียบแก้กฎหมายนะแล้วสนับสนุนให้ไอ้อู่ซ่อมเรืออู่ต่อเรือทั้งหลายแหล่ในประเทศไทยนะครับ
คือฝ่ายเลข
ให้มีขีดความสามารถที่จะซ่อมเรือของไทยได้เองของไทยที่ออกไปข้างนอกและกลับเข้ามาและของข้างนอกด้วยนะครับ
ท่านท่านประธานคะขออนุญาตค่ะ
นี่นี่คือ เอ่อข้อ
ครับครับ
เสนอนะครับของคณะกรรมาธิการชุดนี้
ท่านท่าน ท่านประธานครับมีผู้ยืน
ท่านท่าน
สุดท้ายฮะจบแล้ว
จะประท้วงหรือเปล่าครับ
ท่านท่านประธานขอขออนุญาตนิดนึงค่ะท่านประธานค่ะนายพุทธิสมชัยค่ะภูมิใจไทยค่ะคือต้องรบกวนท่านประธานค่ะเนื่องจากวันนี้เรา
ครับ
เจ็ดสิบมาตราค่ะขออนุญาตให้ท่านประธานช่วยกระชับเวลาท่านประธานกรรมาธิการด้วยค่ะเพราะว่าทาง
ครับ ครับ ครับ
สมาชิกจริงๆก็พร้อมลงลงคะแนนในแต่ละมาตราให้แล้วเพราะว่าเจ็ดสิบมาตรานี้วันนี้ยังไม่ทราบจะเสร็จหรือเปล่านะคะต้องขอเวลาให้ทั้งสมาชิกด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับครับ ครับขอบพระคุณครับ
คือ
เชิญเชิญท่านประธานกรรมการครับ
คือผมผมจบแล้วนะผมเอากระดาษลงจากมือแล้วนะฮะ
ครับ ครับ
ท่านควรจะพูดก่อนหน้านี้นะผมพูดด้วยความหวังดีท่านท่านจะได้ทำงานง่าย นะครับก็ผมจบนะฮะขอบคุณนะฮะที่ที่มอบภารกิจให้กับคณะกรรมาธิการชุดนี้นะครับแล้วผมขออนุญาตท่านประธานหนึ่งวินาทีฮะผมจำเป็นต้องขอบคุณคนสามคนขอบคุณท่านเศรษฐาที่เป็นคนเริ่มนี้นะขอบคุณท่านรองนายกภูมิธรรมนะที่เป็นแกนนำนะครับในเรื่องนี้ขอบคุณท่านธรรมนัสนะครับในฐานะรัฐมนตรีนะซึ่งได้ช่วยเหลือแอบช่วยเหลืออย่างยิ่งและขอบคุณชาวประมง นะครับที่ได้ไว้ใจ คณะกรรมาธิการและทำให้เรื่องนี้มันเสร็จได้ภายใน ภายในแปดเดือนอย่างที่เรียนให้ทราบแล้วก็ขอบคุณมากครับ